เข้าสู่การเป็นดีเจได้ยังไงครับ
ยืมเครื่องก็มา ผมแบบอยู่บ้านไม่ได้ผมแบบอยู่เฉยไม่ได้ครับผมอยู่กับเสียงเพลงมาตลอดเลยครับผม
ไทเลอร์เนี่ยน่าจะเคยเจอทั้งคำสบประมาททำยังไงเปลี่ยนมันเป็นแรงผลักดันจนมาเป็นที่ยอมรับในทุกวันนี้ได้ยังไง
ลงมือทำดูก่อน
แล้วอย่างนี้ตอนที่เล่นมันมันไม่กระทบเหรอครับ
ถีบตัวเองออกไปเปิดเพลงต่อเลยครับผมเปิดเพลงข้างเดียวครับ
วันนี้จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับดีเจหนุ่มที่มีความสามารถไม่ธรรมดา การันตีด้วยดีกรีแชมป์ระดับประเทศ Pioneer ดี เจ Thailand Competition สองพันยี่สิบสาม ในรุ่น Rookie แต่กว่าจะฝ่าอุปสรรคมาถึงจุดนี้ได้ก็ต้องก้าวข้ามอะไรหลาย ๆ อย่าง จนทำให้เกือบหมดไฟในการเป็นดีเจวันนี้ครับเขาจะมาเล่าเรื่องชีวิตประสบการณ์และก็แรงบันดาลใจให้กับพวกเราฟังครับ ดีเจ Tylor ครับ
สวัสดีครับผม Tylor Leith Crossen ครับผม เอ เค เอ ดี เจ Tylor ครับผม
จากชื่อเนี่ย Tylor Leith Crossen เป็นลูกครึ่งแน่ ๆ เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นลูกครึ่งอเมริกาครับผม
อ่าไทยอเมริกัน
คุณพ่อเป็นอเมริกาครับแล้วก็อ่าฝั่งแม่เป็นคนไทยครับผม
ครับ ครับ
อ่าเกิดที่นู่นครับเกิดที่นิวยอร์กแล้วก็มาโตที่นี่ครับผม
ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาอันดับแรกเลยครับไทเลอร์ครับช่วยแนะนำตัวเองให้หน่อยว่าดีเจไทเลอร์เนี่ยจริงๆแล้วเป็นใครมาเข้าสู่วงการดีเจได้ยังไงครับ
ก็เริ่มต้นจากการอ่าผมเป็นคนที่ฟังเพลงมาตลอดแต่เด็กๆครับผมเวลาไปโรงเรียนนะครับผมก็จะชอบแบบแต่ฟังฟังเพลงตลอดอยู่กับเสียงเพลงมาตลอดเลยครับผมพอจุดหนึ่งก็ได้มาเป็นเป็นมือกลองครับผม
ครับ ครับ ก็คือไปเรียนตีกลองตอนเด็กๆคือชอบฟังเพลงตั้งแต่เด็กถึงจุดหนึ่งก็ไปเริ่มเรียนกลอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับเรียนกลอง
ถ้าถ้าจะไม่ผิดอ่าประมาณสิบสิบสองครับ
จากมือกลองเนี่ยครับมาเริ่มเข้าสู่การเป็นดีเจได้ยังไงครับ
ผมทิ้งช่วงไปพักหนึ่งเลยครับผมก็ไปเรียนกลองเป็นมือเป็นมือกลองก็มีมีประกวดบ้างมีอะไรบ้างนะพอเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นทิ้งมือกลองมาเลยครับ
เริ่มไม่อินกับกลองละเริ่มไปค้นหาตัวเองในทางอื่น
ใช่ ก็ไปเล่นกิจกรรมบิ๊กไบค์ไปขี่บิ๊กไบค์ซ้อมแข่งบิ๊กไบค์บนสนาม
ก็คือไม่ได้แค่แบบไปชอบในมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปขับมอเตอร์ไซค์นี่คือแบบไปซ้อมแข่งในสนามจริงจังเลย
ใช่ครับ ซ้อม จะซ้อมแข่งแต่จริงจังเลยแล้วก็มีเรียนเทควันโดด้วยทางกีฬาด้วยครับไม่ได้อยู่กับกองพักหนึ่งเลยครับ
ครับ ครับ ก็ยังฟังเพลงอยู่ตลอดเพียงแค่ไม่ได้กลับไปเล่นกลองแล้ว
ครับ ครับผมเป็นคนที่แบบว่าต้องมีเสียงเพลงตลอดเพราะว่าเสียงเพลงทำให้รู้สึกแบบว่ามีสมาธิ
อืม ครับเสียงเพลงเนี่ยมันช่วยเขาเรียกว่าทำให้เราโฟกัสดีขึ้นมีสมาธิมากขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
แต่แล้วก็เราก็ไปทำกิจกรรมอื่นๆที่เราชื่นชอบแต่ว่าในขณะที่เราทำก็ฟังเพลงเพื่อเพื่อโฟกัสตัวเองด้วย
ใช่ครับ
อ่าเสร็จแล้วทีนี้เนี่ยพอเราเริ่มไปค้นหาตัวเองหลายๆอย่างแล้วแล้วเราเข้าสู่วงการดีเจได้ยังไงครับ
ก็ทิ้งช่วงมาปุ๊บอ่าช่วงเรียนอ่าผมก็ได้ออกจากอ่าช่วงประมาณอายุสิบหกหรือสิบเจ็ดไปเที่ยวเจอพี่พี่ที่เป็นดีเจไปดูเขาเล่นเรารักในเสียงดนเสียงดนตรีอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
ครับผมก็เลยลองดูก็เลย ยืมเครื่องเข้ามาเขาก็แนะนำส่วนหนึ่งมาบ้าง
ก็คือเหมือนยืมเครื่องมาแล้วพี่เขาก็แนะนำวิธีเล่นโดยที่ที่เขาก็แนะนำมาระดับหนึ่งว่าเอออะไรมันเป็นยังไงปุ่มไหนทำอะไร
ใช่ ใช่ครับ
ประมาณนั้นเสร็จแล้วเราก็มางมฝึกซ้อมด้วยตัวเองเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ใช่ครับ เรียนรู้ตัวเองครับ
ครับอันนี้คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้
นี่คือ
ได้เข้าสู่การเอ่อวงการดีเจครับ
ครับผมแล้วก็มี inspiration จากศิลปินดีเจที่ผมติดตามอย่าง
ครับ
Martin Garrix
อ่า
Swedish House Mafia
ครับ
Avicii อะไรนะครับ
ครับ
อ่า Daft Punk อะไรเงี้ยครับทำให้ผมเข้าถึงแบบว่า
อ่า
อ่าเข้าถึงว่าเฮ้ยเราชอบแนวเพลงแบบ
ครับ
เราหลงหลงใหลใน แนวเพลงสไตล์นี้
ครับก็คือเขาเรียกว่ายุค อี ดี เอ็ม ยุคนั้น
ครับผม
ยุคที่แบบ Swedish House Mafia ดังๆ Avicii ดังๆยุคนั้น
ใช่ครับ
ครับโอ้ยผมก็ชอบนะคือส่วนตัว
ครับผม
แต่ว่า ไม่ไม่ได้ฝึกดีเจ
ใช่
แต่ Tylor คือชอบในเพลงพวกนั้น
ใช่ครับคือเพลง
ติดตามรุ่นพี่
ใช่ครับ
ที่เป็นดีเจแล้วก็ไปขอเครื่องเขามาฝึกซะหน่อย
ใช่ ใช่ ใช่ครับคือเริ่มต้นเลยจากจากเพลงของ
ครับ
Avicii ก็คืออ่าเพลง Level
ครับ
รู้สึกว่าแบบเหมือนแมปปลุกอะไรเงี้ยครับปลุก
อืมปลุกผีดีเจในตัวเราที่มันอาจจะหลับไหลอยู่
ใช่ครับใช่ ใช่ครับผม
ก็คือพูดง่ายๆว่าพอได้ฟังเพลงเนี้ย Level ของ Avicii แล้วรู้สึกว่า
ใช่ครับ แล้วก็มันมันเป็นแบบช่วงที่แบบว่าผมแบบรู้สึก ไม่โอเครู้สึกอ่า ตอนเด็กๆมารู้สึกไม่โอเคพอผมฟังเพลงของเขามีกำลังใจขึ้นแบบว่าฮึกเหิมขึ้นของ
ครับ อืม
Swedish House Mafia ครับ
ครับ
ก็จะมีเพลงแบบ Don't You Worry Child กับ
เออ
Save Save the World ครับ
นะครับ
ครับผมแล้วก็ของ Avicii ก็ก็มีหลายเพลง
ตัวแนวเพลงแบบเนี้ยมันให้ energy ที่มันใช่สำหรับเรา
ไม่ ใช่ทำให้ผม
มันเลยทำให้รู้สึกว่าอยากจะ
ใช่ ใช่
explore แนวนี้
ใช่ครับผม
ครับก็เลยเป็นที่มาของการเริ่มฝึกดีเจอย่างจริงจัง
ใช่ครับ
ไปเรียนไปเรียนจริงจังมาด้วย
ใช่ครับ
ตอนที่เริ่มค้นหาตัวเองตอนช่วงวัยรุ่นนั่นแหละ
ครับผม
ใช่ไหมครับแล้วก็เอ่อเพลงที่เราฟังเพลงที่เราฟังแล้วรู้สึกว่าชอบ กับพี่ดีเจที่เรารู้สึกว่าเอ่อการเป็นดีเจมันก็ cool ดีก็ไปติดตามเขาได้เครื่องมา
ครับ
จากเขาขอยืมมาฝึกที่บ้าน
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็เริ่ม mix จากเพลงที่เราชอบถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่
เข้าใจถูกใช่ไหม
ใช่
ประมาณนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของการเริ่มสู่เอ่อเข้าสู่เส้นทางดีเจ
ใช่ครับ
นี่ครับไทเลอร์เมื่อกี้เห็นบอกว่าเอ่อไปเริ่มเรียนจริงจังด้วยอะไรมันเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราตัดสินใจที่จะไปเรียนดีเจอย่างจริงจัง
ก่อนที่จะไปเรียนดีเจอย่างจริงจังผมก็แบบมีเปิดเพลงให้พี่ๆฟังเวลาแบบว่าอ่ามีปาร์ตี้กันหรือว่ามีอะไรหรือว่าเปิดเองเปิดเล่นเอง
อืม พูดง่ายๆว่ายังไม่ถึงขั้นแบบไปเปิดตามร้านเนี่ยบ้าง
ใช่ครับใช่
แต่ว่าได้เริ่มแบบปาร์ตี้เองเปิดเอง
เปิดเองเปิดเองอยากจะเป็นขับดีเจแล้ว
ครับ ครับ
เราจะเป็นอาชีพแล้ว
ครับ
ผมก็เลยไปเรียนเสริม
เพื่อที่จะได้เอ่อไปทำงานระดับมืออาชีพได้
เรียนเสริม ใช่ครับ
ครับ
อ่าจุดเริ่มต้นที่แรกก็คือผมไปเรียนที่ วาย ดี อี
วาย ดี อี
ครับผม
ครับ
กับการน้องฟุกแล้วก็พี่หน่อยครับน้องฟุกก็อ่าสอนเบื้องต้น
ครับ
ช่วงแรกครับ
ครับแล้วความรู้สึกในการที่ เราไปเรียนจริงจังอะครับกับตอนที่เราฝึกเล่นเองอ่ะมันมันมันต่างกันไหมครับมันเป็นยังไงครับ
ต่างกันครับผมเพราะว่าตั้งใจที่จะเล่นคลับแล้วอะผมก็เลยรู้สึกไม่มั่นใจผมก็เลยไปตัดสินใจที่จะไปเรียนต่อ
ครับ respect ในสายอาชีพเราไม่ควรที่จะไปลักไก่ทำงาน
ครับผม
เราควรที่จะเอ่อมีความแน่นใน basic ของเราด้วยการไปเรียนจริงจังดีกว่า
ครับผม
เพื่อที่เวลาเราไปเป็นคลับดีเจไปรับงานจริงๆแล้วเราจะได้มั่นใจว่า skill ที่เรามีเนี่ยมันระดับของโปรนะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอืมดีมากเลยครับแนวคิดก็คือพอไทเลอร์ไปเรียนที่ วาย ดี อี เสร็จแล้วไทเลอร์ก็เริ่มรับงานเป็นคลับดีเจละ
ครับผม
ทำงานดีเจเป็นมืออาชีพตามเอ่อสถานที่คลับบาร์พอมีรายการแข่งขันภายใน ดี เจ Thailand เข้ามาเนี่ย
ครับ
ว่าไทเลอร์ไปเรียนเพิ่ม
ใช่ครับได้เจออาจารย์ที่ดีอ่าพี่ปิกอัพ
Pick up
พี่ปิกอัพเป็นแชมป์ Pioneer เอเชีย
อ๋อ
ครับผมครับผมตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ก็เลยไม่ได้ตัดสินใจที่จะลงแข่งแต่ว่าทีเนี้ยพี่ปิ๊กบอกให้ผมลงเขาเห็นว่าผมทำได้ดีเจปิกอัพดีเจปั๊บซี่ครับผมเขาก็ยุให้ผมลงผมก็
ครับ
ลงครับผม
อืม
แล้วก็ผมก็ได้ไปเรียน Advanced อีกทีหนึ่งกับ
ก็คือพอมีรายการแข่งขันเกิดขึ้นในประเทศไทย
ครับ
เดี๋ยวพี่ดีเจปิกอัพพี่ป๊อกซี่ก็คือพูดง่ายๆว่าเชียร์เราอะยุเราอะ
เชียร์อยู่ยุครับ
เฮ้ย ลงดิไทเลอร์ลงเหอะ
ใช่
ก็คือพอเราไปลงเสร็จปุ๊บพี่ดีเจปิกอัพสอนมาไทเลอร์ จากวันนี้
ลงลง
มาฝึกมาซ้อมกันเดี๋ยวพี่สอนเองเดี๋ยวพี่โค้ชเองนั่นเองอ่าก็เลยเป็นที่มาพูดง่ายๆว่าเป็นอาจารย์เป็นโค้ช
ใช่ครับใช่ อาจารย์เลยครับ
ให้สำหรับการแข่งขันโดยเฉพาะเลย
ครับผม
แล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จเลยนะ
ครับผม
ก็คือไปถึงจุดสูงสุดเลย
เกิดจากเกิด ครับผม
เรื่องบางเรื่องอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราก็คงทำได้ประมาณนี้แหละถ้าให้ไปแข่งคิดว่าคงทำไม่ได้หรอกแต่ว่ามีคนช่วย push ช่วยช่วยเขาเรียกว่าอะไรผลักดันมันก็ดีเหมือนกันนะรู้สึกว่าคุ้มค่ามากนะครับที่ตัดสินใจทำไปนะครับ
ครับผม ครับผม
เยี่ยมเลยครับทีนี้ครับไทเลอร์เอ่อผมอยากจะถามย้อนกลับไปนิดหนึ่งเครื่องดีเจเครื่องแรกที่เรา ใช้งานที่เราเล่นเนี่ยมันคือรุ่นอะไร
โอ้ยนานมากแล้วครับอ่าเป็นน่าจะเป็นอ่าเป็นซาริโต้ครับผมเป็น Pioneer ดี ดีเจพันเอสอาร์
อืมแต่แนวๆว่า ดี ดี เจ หนึ่งพัน
ใช่ครับ
ไอตัวรหัสตัวหนังสือข้างหลังจำเป๊ะๆไม่ได้
ใช่ครับ
คร่าวๆคือ ดี ดี เจ หนึ่งพัน
ใช่ครับ
อันนี้คือตัวแรกเลยที่เราได้เอามาฝึกเล่นฝึกใช้
ใช่ครับที่
ก็คือตัวที่บอกว่ามายืมเข้ามา
เรายืมเข้ามา
อ๋อ
ครับผม
เขาให้ยืม ดี ดี เจ หนึ่งพันเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้โหใจดีอยู่นะโอเคแล้วทีนี้ปัจจุบันครับใช้เอ่อเป็นรุ่นอะไรครับ
เป็นอ่า ดี ดี เจ Groove หกครับผมแล้วก็มีอ่าถ้าเป็น ซี ดี เจ ก็จะเป็น ซี ดี เจ สามพัน
ครับ
แล้วก็ Mixer อ่า ดี เจ เอ็ม อ่า เอ ไนน์ ครับ
ครับก็คือตัวที่พูดง่ายๆว่าตัว top top ของวงการดีเจนะตอนนี้
ครับผม
ครับถามนิดนึงได้ไหมว่าจำ feeling ได้ไหมความแตกต่างตอนใช้ ดี ดี เจ หนึ่งพัน กับตอนที่มาเป็นตัวปัจจุบันที่ใช้อยู่
คนละเรื่องเลยครับเพราะว่าตอนนี้ฟังก์ชันของอ่าตัวใหม่มันล้ำมันมีฟังก์ชันใหม่ๆมาเยอะมากครับ
ครับ เอออย่างผมอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นดีเจผมมองมองเข้าไปในตัวเครื่องดีเจอะไรเงี้ยแต่ละเครื่องอ่ะผมก็รู้สึกว่า อืมมันก็ดูเป็นเครื่องดีเจเหมือนเหมือนกันแต่สำหรับคนเล่นคือมันต่างมากๆถูกไหม
มากครับ
การที่เป็นดีเจครับเราจะต้อง มีการลงทุนแน่ๆแหละไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อตัวเงินหรือเวลาก็คือเราจะต้องมีอุปกรณ์ มีเวลาซ้อม มีเวลาฟังเพลงเพื่อหา Input เพื่อหา list เพลงต่างๆ ของ DJ Tylor เนี่ยครับในสิ่งพวกเนี้ยต้องทำอะไรบ้างครับ ลงทุนกับอะไรบ้างครับ
ก็มีอ่าหูฟังครับผม เอช ดี เจ ผมชอบอ่า เอช ดี เจ เอฟ สิบ
ครับ
อ่า ที เอ็กซ์
ครับ
ครับผมแล้วก็ถ้าเป็นตัวมอนิเตอร์ก็จะเป็นลำโพงอ่า วี เอ็ม ห้าสิบ
ก็คือมีหูฟังด้วย แล้วก็มีลำโพงด้วยอะ
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวเครื่องเล่นดีเจต่างๆ
ใช่ครับ
แต่ว่าเราเป็นแชมป์เนี่ยเราก็มีเครื่องที่เป็นของรางวัล
ใช่ครับ ผมก็ใช้ Groove Six ถ้าเป็นเครื่อง ซี ดี เจ ก็จะเป็น ซี ดี เจ สามพัน
ครับ
แล้วก็เป็น Mixer ดีเจ
ครับ
เอ็ม เอ ไนน์ ครับ
ครับ ทีนี้ช่วยแชร์หน่อยไหมครับว่านอกจากเอ่อตัวอุปกรณ์แล้วเนี่ยในเรื่องของการซ้อมหรือว่าการฟังเพลงหา list เพลงต่างๆเนี่ยอันนี้ใช้เวลาไปต่อวันเยอะไหมครับ
ก็เยอะครับก็ฟังฟังตลอดครับผม
ตอนจะแข่งเนี่ยซ้อมเยอะไหมครับ
เยอะเยอะครับผมจะต้องเริ่มคิดเซตก่อน
อืม
พอคิดเซตปุ๊บแล้วก็ค่อยซ้อมครับผม
ถ้าสมมติว่าไม่ได้อยู่ในช่วงของการแข่งขันครับแบบนี้เงี้ยชีวิตประจำวันเป็นช่วงเวลาของการซ้อมอย่างเช่นสมมติว่าสักบ่ายสามถึงห้าโมงอันนี้คือเวลาซ้อมของไทเลอร์อะไรเงี้ยมีไหมครับ
แต่สมมติจะมีการเตรียมเพลง
อ่าเป็นการคิดโชว์เตรียมเพลงใหม่
อ่าคิดเพลงคิดเพลงซ้อมเพลง
การซ้อมเนี่ยไปอยู่ใน part ของการคิดโชว์ใหม่เตรียมเพลงเตรียม transition หาเอฟเฟกต์อะไรใหม่ๆมาใส่แล้วก็ใช้โอกาสตรงนั้นเป็นการซ้อมไปด้วยในตัว
ใช่ครับ
อ่าครับผมทีนี้ผมขอถามเป็นเป็นแนวทางแล้วกันเผื่อเอาไปทำตามบ้างนะครับไทเลอร์เนี่ยน่าจะเคยเจอทั้งคำสบประมาทหรือแม้แต่กระทั่งแรงกดดันจากตัวเองก็ตามนะครับไทเลอร์ช่วยยกตัวอย่างให้ฟังได้ไหมครับว่าเคยเจอแบบไหนมาแล้วก็ไทเลอร์ทำยังไงเปลี่ยนมันเป็นแรงผลักดันจนมาเป็นที่ยอมรับในทุกวันนี้ได้ยังไง
มีบ้างครับมีแบบว่าทำได้หรอจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าเอ้ยแบบมั่นใจหรออะไรอย่างเงี้ยครับผมมั่นใจหรือยังผมก็เอาคำดูถูกพวกนี้หรือว่าอ่าที่ทำให้เราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำไม่ได้อะเราลองลงมือทำดูก่อนเพราะว่าเรายังไม่ได้ลงมือทำ
อืม ครับ ครับ
ยังไงสุดท้ายแล้วอะผลออกมาถ้าเราทำแล้วอะ
อืม
เราทำได้ก็โอเคแต่ถ้าทำไม่ได้มันก็มันก็ไม่มันมันมันไม่เสียดายครับผมเราก็ไม่ได้เอาชนะเขาแต่ว่าเอาชนะใจตัวเอง
ครับ อืมครับก็คือพูดง่ายๆว่าพูดไปเถอะไม่เป็นไรแล้วคุณจะสงสัยหรือคุณจะสบประมาทอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวจะรู้ว่าทำได้หรือไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่เดี๋ยวทำให้ดู
มากกว่า ใช่ครับก็คือรับฟังมารับฟังมาก็ก็ไม่อะไรก็เดี๋ยวทำให้ดูแค่นั้นนะ
อืม ไม่เก็บมาเอ่อใส่ใจหรือว่าเก็บมาคิดเยอะเอาเป็นว่าทำให้ดูเลยแล้วกันดีกว่า
ทำให้ดูเลยครับ
อืมเยี่ยมเลยครับเอาไปทำตามกันได้นะครับใครที่เจอสบประมาทแล้วรู้สึกว่าเอ่อกดดันตัวเองหรือว่าโดนสบประมาทแล้วไม่อยากไปต่อแล้วเพราะว่าเอ่อน่าจะทำไม่ได้เหมือนที่เขาพูดให้ลองทำดูก่อนนะครับไทเลอร์ครับในฐานะที่ไทเลอร์เป็นแชมป์ Pioneer ดี เจ Thailand Competition สองพันยี่สิบสาม ในรุ่น Rookie
ครับ
ความรู้สึกตอนที่รู้ว่าได้เป็นแชมป์เนี่ยมันเป็นยังไงครับแล้วก็พอเรารู้ปุ๊บ ในหัวเนี่ยเรานึกถึงใครครับ คนแรกเลยที่เราแบบนึกถึงเลย
ตกใจครับผมว่าเอยเรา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 ทำได้แล้วก็คนแรกที่นึกถึงเลยคุณแม่ครับผมเพราะว่าคุณแม่ support ผมในระยะเวลาที่เตรียมตัวซ้อมตลอด แล้วก็คุณครูครับพี่ปิ๊กอัพรู้สึกภูมิใจครับ มีรางวัลกลับมาให้เขา
ผมก็เดาแล้วล่ะคำตอบก็ควรจะเป็นไม่คุณแม่ก็คุณพ่อ แล้วก็ต้องเป็นอาจารย์แน่ๆเพราะว่าความภาคภูมิใจมันอยู่ตรงนั้นแหละ ที่ทำให้คนข้างหลังเราอ่ะที่เขาผลักดันเราอ่ะได้เห็นว่าไอ้สิ่งที่ได้สนับสนุนมาได้ผลักดันผมมาเนี่ยวันนี้ผมมีสิ่งนี้มาตอบแทนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมโอ้ยเยี่ยมเลยครับขนลุกผมขอถามหนึ่งดีกว่าให้ไทเลอร์ช่วยอวดให้ฟังหน่อยว่า
ครับ
พอเราเป็นผู้ชนะเลิศในรายการ Pioneer ดี เจ Thailand Competition ในรุ่น Rookie เนี่ยปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยของรางวัลที่ได้มาเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ
ก็มีอ่า ดี ดี เจ Flex สิบครับผม แล้วก็มีเงินรางวัลสองหมื่นนะครับก็
เครื่อง Flex สิบ ได้เงิน สองหมื่น
ครับผมแล้วก็ได้อ่ามีการเซ็นสัญญาเป็น
ครับ
endorser แล้วก็มีอ่าได้ทริป
ครับ
อ่าทริป brand endorser ไปที่ญี่ปุ่นครับผม
อืม
เป็นทริปไปญี่ปุ่นไปที่ headquarter ที่ญี่ปุ่นครับผม
อ่า ก็คือได้เครื่องเล่นได้เงินรางวัล ได้เป็น brand endorser
ครับผม
เสร็จแล้วก็พา brand endorser ไปเที่ยวญี่ปุ่นไปที่ตัว headquarter ของ Pioneer ดี เจ ที่ญี่ปุ่นเลย
ใช่ครับผม
เล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าตอนที่เราไปญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึก
ทุกอย่างก็ดีมากครับผมแล้ว
ครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นที่ได้ไปสนุกครับแล้วก็ดีครับ
อืม แล้วแล้วตอนที่เราไปที่ headquarter เนี่ยเราได้ไปสัมผัสเทคโนโลยีใหม่ๆ อะไรที่ประเทศไทยยังไม่มีได้ลองเครื่องเล่นอะไรที่ไทยไม่มีอะไรอย่างงี้มีไหม
เขาให้อ่าเป็น exclusive ครับผมอ่าให้ได้ลองเครื่องใหม่ที่กำลังจะออก
ครับ
ว่ายังไม่ได้ออกแล้วก็ได้เจอกับ engineer
ครับ
พี่ๆที่เขาทำเครื่องใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับผมที่กำลังจะปล่อยมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
หูฟังอะไรพวกเนี้ยครับก็ได้ก็ได้สัมผัสก่อน
ครับ
ได้อะไรก่อนครับ
ทีนี้ครับท้ายๆครับไทเลอร์มีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่อาจจะกำลังดูคลิปนี้อยู่ แล้วก็อาจจะอยากจะเข้าสู่เส้นทางสายอาชีพดีเจเหมือนกับไทเลอร์ไทเลอร์มีอะไรอยากจะฝากบอกถึงเขาไหมครับ
ก็ถ้ารู้สึกหลงใหลในเสียงเพลง
ครับ
ก็อยากให้ลองลงมือทำดูครับ มันเป็นเส้นทางของเราแล้วคว้ามันไว้โฟกัสกับมันดู
ครับ
มันสามารถต่อยอดเราได้
อืม
แล้วก็ทำเป็นอาชีพได้เลย
ครับ
อะไรครับผม
ก็ใครที่สนใจในสายงานอาชีพดีเจนะครับ ลองใช้คำแนะนำจากไทเลอร์นะครับ ไปทำตามดูได้นะครับ ถ้าชอบแล้วก็แค่โฟกัส แล้วก็ลงมือทำนะครับ วันหนึ่งมันจะเห็นผล สุดท้ายครับไทเลอร์ครับ ถ้าให้นิยามตัวเองขอ สามคำสั้นๆ ให้กับตัวเองครับ
สามประโยคนะครับ
ได้ครับสามประโยคก็ได้
อ่า Never give up, believe in yourself,
อืม
keep on going ครับผม
Yeah, never give up นะครับ believe in yourself แล้วก็ keep on going นะครับ ใครที่กำลังอยากจะเป็นดีเจเอา สาม ประโยคนี้ของไทเลอร์ไปใช้ตามได้นะครับ แล้วก็ไทเลอร์ครับ ถ้าเกิดใครที่กำลังดูอยู่ อยากจะติดตาม อยากจะไปดูไทเลอร์เนี่ย สามารถที่จะมีช่องทางติดตามหรือว่าไปดูไทเลอร์ได้ที่ไหนบ้างครับ
Resident อยู่ที่ By Boss Beach Club ครับ
ครับ
แล้วก็มี Lucifer Club ครับ
ครับ
มี The Garden หนึ่งหกแปด ครับผม
ครับ
แล้วก็ Cool Club X Hybrid ครับผม ถ้าโซเชียลมีเดียก็จะเป็น Facebook กับ Instagram ครับผม
ครับ
Tylor Leith Crossen ครับผมตามชื่อผมเลย
ครับ ครับอ๋อแล้วก็เห็นว่าคุณประสบอุบัติเหตุด้วยเนี่ยแขนหัก
ใช่ครับ
เล่าให้ฟังได้ไหมครับ มันเกิดขึ้นยังไงครับ
อ่าเป็นอุบัติเหตุจากการกระทบกันครับผมอ่าเล่นกีฬาครับผมล้มแล้วแขนผมลง
อืม
ผมบิดตัวแล้วแขนผมลงก่อนครับผมก็แขนหักนี่ครับผมแขนหักแล้วก็เอ็นขาดครับผมทีนี้ผมต้องใส่เหล็กครับ
อืม
เพราะว่าตรงที่หักคือเป็นข้อที่บังคับให้แขนเราบิดงอ
เออ
ยืดมันก็เลยต้องใส่เหล็กไปตลอดชีวิตครับผมมีน็อตแปดตัว ถ้าผมไม่ใส่เหล็กตัวนี้ก็คือว่าผมก็ไม่สามารถใช้ขาใช้งานแขน
ก็คือเราจะขยับแขนแบบนั้นไม่ได้ ถ้าไม่มีเหล็กนี้
ใช่ครับทุกวันนี้ก็ยังก็ยังฝืนๆนิดๆแต่ว่าก็ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับแต่ว่ามันใช้ระยะเวลาในการ
ครับ
recovery เยอะนานนานอยู่ครับ
ครับ
ช่วงแรกคือขยับไม่ได้เลย แต่ว่าตอนนี้ก็พอใช้ได้ครับ
ครับ
พอได้ครับ แต่ยังยกของหนักไม่ได้อะไรพวกนี้ครับผม
เออ
ถ้าเล่นดีเจก็มีการปรับการเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับให้ให้ใช้ข้างขวามากกว่าข้างข้างซ้าย
ครับ ครับ แล้วอย่างนี้ตอนที่เล่นมันมันไม่กระทบเหรอครับ
ตอนแรกก็คุณหมอให้พักประมาณระยะเวลาประมาณสองถึงสามเดือนครับ แต่ว่ากังวลบ้างครับผมเราไม่เหมือนเดิมแล้วเราจะไม่เหมือนเดิมแล้วแต่ว่าพอผมรักษาตัวที่โรงพยาบาลเสร็จผมออกมาก็
ครับ ครับ อืม ครับ
ผมก็ได้มาพักฟื้นอยู่ที่บ้าน
อืม
แค่ประมาณสองอาทิตย์ครับถีบตัวเองออกไปเปิดเพลงต่อเลยครับผมเพราะว่ามันก็จะดีขึ้นแต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว
อืม อื ม ครับ
ครับผมผมก็ฝึกซ้อมด้วยการใช้แขนข้างเดียวก่อน
อืม
ใช่ครับผมช่วงแรกๆก็ช่วงเดือนสองเดือนแรกผมก็ออกเปิดเพลงด้วยการเปิดเพลงข้างเดียวครับต่อไปเปิดก็คือว่าฝึกเปิดเพลงด้วยข้างเดียวก่อน
อืม
ตอนช่วงแรกที่ต้องใส่เฝือกครับครับผม
ครับ คุณก็ไปใส่เฝือกเล่นดีเจอย่างเงี้ยเหรอ
มีใช่ครับ
โอ้โห
เพราะว่าผมแบบอยู่บ้านไม่ได้ผมแบบอยู่เฉยไม่ได้ครับผม
ก็ผมก็เข้าใจ feel นะ เหมือนแบบหมออยากให้พักแหละเพื่อการรักษาที่ดีที่สุดแต่ว่าในมุมของเราอะนะ
ครับ
ในสิ่งที่มันขาดหายไปแล้วรู้สึกว่ามันเคว้งคว้าง หรือว่ามันทำให้เราฟุ้งซ่านอะไรก็แล้วแต่อะ
ใช่ครับ
ก็ขอให้ Recovery กลับมาเป็นเหมือนเดิม
ครับ
ได้ไวๆนะครับนะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจกับใครหลาย ๆ คนนะครับ มาเป็นหนึ่งเดียวกับเสียงดนตรี One True Music กับ AlphaTheta และมหาจักรโปร คุณเองก็เป็นได้นะโปรดีเจพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สุดยอดเลยอ่ะ เยี่ยมเลย ยากมากเลยนะ กว่าจะแบบเออ
สวัสดีครับผม
ยัง อ๋อขอโทษยังมันมีสองทีสองขยัก Never give up Believe in yourself keep on going นะครับ ใครอยากรู้ว่าแปลว่าอะไรนะครับ ก็ Google ต้องแปลไหมมาเป็นหนึ่งเดียวกัน มาเป็นหนึ่งเดียวกันกับเสียงดนตรี One True Music กับ AlphaTheta และมหาจักรโปร คุณเองก็เป็นได้นะ Pro ดี เจ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจกับใครหลาย ๆ คนนะครับ มาเป็นหนึ่งเดียวกันกับเสียงดนตรีกับ AlphaTheta และมหาจักรโปร คุณเองก็เป็นได้นะโปรดีเจพบกันใหม่อืมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับจะจบอยู่แล้ว